การถ่ายทำรายการหรือฉากดังกล่าว ปฏิบัติตามมาตรการ Universal Prevention และมีมาตรการป้องกันความเสี่ยงสำหรับกลุ่มเสี่ยง 608 อย่างเคร่งครัด ถอดหน้ากากเฉพาะอยู่หน้าฉากเท่านั้น สวัสดีแฟนรายการทุกคนนะครับ เรื่องจริง Night Life กับ PK จะบอกว่าช่วงนี้ผมติดภารกิจอยู่เล็กน้อยนะฮะ ก็เลยต้องส่งเวทีนี้ของเราเนี่ยให้กับน้องชายผมแต่ไม่ต้องห่วงครับ ขอเวลาสักพักเดียว และเดี๋ยวจะกลับมาเจอกันหน้าจอที่เรื่องจริง Night Life กันอีกครับ ช่อง 7 HD บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน บริษัทสารดีจำกัด เสนอ รายการเรื่องจริง Night Life นำเสนอโดยน้ำดื่ม Regency Bangkok Metro Network
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่วาไรตี้ก่อนนอนในรายการเรื่องจริง Night Life ซึ่งเรานะครับจะมาพบกันเป็นประจำครับ ทุกคืนวันเสาร์ 4 ทุ่มครึ่งทางช่อง 7 HD อันแน่คุณผู้ชมคงงงใช่ไหมครับ ว่าผมมิกบรมวุฒิมายืนทำไมตรงนี้ แน่นอนครับ คุณพีเคติดภารกิจครับ ผมเลยขออนุญาตอาสามาเป็นพิธีกรแทน แขกรับเชิญของเราในวันนี้ ซึ่งเป็นแขกหลักก็คือ คนที่เรารู้กันว่าชื่อใหม่น่าคุ้น ปลุกทุกกระแสเขย่าทุกวงการ นาทีนี้ต้องบอกเลยนะครับ ไม่มีใครไม่รู้จักเขา แต่ก่อนที่จะไปพบกับเขาครับ ต้องบอกเลยว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาเมื่อระยะเวลา 2-3 ปี คนไทยหลาย ๆ คนเนี่ยนะครับ พลาดหนักเลยกับโอกาสที่จะได้ไปร่วมแสดงความภาคภูมิใจ ไปร่วมแสดงความยินดีและเห็นความสำเร็จของคนกลุ่มหนึ่ง ที่พวกเขาได้ไปดำเนินภารกิจเพื่อประเทศชาติ สร้างชื่อเสียงให้กับวงการกีฬาของบ้านเราครับ และในค่ำคืนนี้ รายการเรื่องจริง Night Life ได้รับเกียรติจากนักกีฬาพาราลิมปิก ทีมชาติไทยถึง 3 ท่าน ได้ไปจารึกความสำเร็จให้กับประเทศไทย ในการแข่งขันพาราลิมปิกเกมที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น เมื่อปี 2020 ไปพบกับพวกเขาทั้ง 3 ท่านทางนี้เลยครับ ขอต้อนรับนะครับ คุณสายสุนีจนะนะครับ คุณรุ่งโรจน์ไทยนิยมและคุณสมชายดวงแก
สวัสดีค้รับ
ว และนี่เลยครับคือตัวแทนเหล่าฮีโร่นักกีฬาพาราลิมปิก ทีมชาติไทยครับ คุณแววเป็นนักกีฬาวีลแชร์นะครับ ประเภทฟันดาบ คุณรุ่งเป็นนักกีฬาเทเบิลเทนนิส และคุณเต้ย อดีตเคยเป็นนักกีฬาพาราลิมปิกคนแรกของเมืองไทยที่สามารถคว้าเหรียญทองว่ายน้ำมาได้สำเร็จครับผมรวมนะครับทั้งยังมีโอกาสคว้าอีกหลายเหรียญรางวัลตามมาอีกด้วยแต่ตอนนี้ผันตัวเองครับมาทำหน้าที่โค้ช หรือว่าผู้ฝึกสอนนักกีฬาว่ายน้ำให้กับทีมชาติไทยนั่นเองเอางี้ดีกว่าสื่อจากหลายสำนักนะครับต่างก็ยกย่องให้3ท่านนี้แหละเป็นฮีโร่ สำหรับคำว่าไม่หยุดพยายามจุดเริ่มต้นของการเป็นนักกีฬาพาราลิมปิกเนี่ยกว่าที่แต่ละท่านจะประสบความสำเร็จในทุกๆวันนี้เราต้องฝ่าฟันอุปสรรคขนาดไหน
จุดเริ่มต้นการเล่นกีฬาไม่ได้ง่ายนะคะพี่ผิดหวังครั้งหนึ่งตอนปี 2000 2002 ตอนที่สมชายได้ไปตอนซิดนีย์พี่ไม่ได้ไปนะคะเนื่องจากว่าตอนนั้นกีฬาฟันดาบเป็นกีฬาที่ใหม่มากแล้วก็ด้วยทั้งนี้ทั้งนั้น ผู้ใหญ่ยังไม่รู้จักเราก็ไม่สามารถที่จะไป qualify ได้แล้วก็เสียใจมารอบหนึ่ง กว่าที่เราจะมาใช้พาราลิมปิกพี่ต้องใช้ชีวิตมาอยู่ที่กรุงเทพด้วยความพิการของตัวเองตอนนั้นพี่จบแค่ม.6 กศน.ที่เราเรียนศูนย์ฝึกอาชีพแล้วก็มาทำงานเดือนละ 6,000 ค่ะไหนจะค่าหอเดือนละ
ครับ
2,000 ไหนจะกินอะไรอีกเราแทบจะไม่มีเงินที่จะต้องนั่งแท็กซี่ไปซ้อมพี่ต้องมาซ้อมที่ปากเกร็ดเพื่อเตรียมความพร้อมที่จะการคัดตัวอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ พี่สมชายล่ะครับเจออุปสรรคอะไรมาบ้าง
จริงๆเนี่ยผมเล่นกีฬามาตั้งแต่เด็กแล้วตอนอายุ15-16เงี้ยแต่ว่าตอนนั้นอ่ะกีฬาคนพิการมันไม่บูมนะครับแล้วเรื่องของ ระดับความพิการเนี่ย ของผมเนี่ยค่อนข้างเยอะทางประเทศไทยก็ยังไม่มีงบที่จะส่ง
ครับ
นะครับเขาก็ต้องเอาคนที่พิการน้อยๆที่สะดวกไปแข่งไปอะไรเงี้ยแต่ถามว่า มันเหมือนปัจจุบันนี้ไหมนะครับก็ไม่เหมือนครับการสนับสนุนก็ไม่มีมีแต่นายกสมาคมกับตัวนักกีฬาเดินหาสปอนเซอร์กันเองอะไรเงี้ยก็ไปขอทางนู้นทีนี้ที
ครับ
นะครับสมัยนั้น
นั่นคืออุปสรรคเนอะแต่เราก็เห็นแล้ว
ใช่นี่คืออุปสรรค
ว่าสิ่งที่มาจากใจกับความพยายามก็ทำให้ได้เหรียญกลับมาสู่ประเทศไทยเรา
แต่เราก็ ใช่ครับตรงนั้น
รุ่งแล้วครับอุปสรรคครับ
ครับก็การไปแข่งขันพาราลิมปิกเกมเนี่ยไม่ใช่ว่าใครๆจะเข้าไปแข่งขันได้ไม่ใช่ว่าคุณมีเงินแล้วคุณไปแข่งขันได้ไม่ใช่คุณต้องเป็นการผ่านการคัดเลือก จากอันดับแรงโลกอย่างปิงปองเนี่ย1 ถึง 16ของโลกได้เข้าร่วมแข่งขันนะแต่มีคนแข่งโห300-400 500คน
ครับ
ต้องมีการแข่งขันกันตลอดเวลา งบประมาณที่การกีฬาให้มาเนี่ยบางครั้งมันไม่เพียงพอ เราก็ต้องออกไปหางบประมาณเอง
ครับ
ผมเอาแผนไปให้ ขอสปอนเซอร์เนี่ยเขาพูดมากับผมคำหนึ่งว่าอะไรรู้ไหม
ว่า
คนพิการเล่นกีฬาได้ด้วยเหรอ
อุ้ย
เนี่ยโอ้โหแบบโอเคก็มันเป็นเหมือนแบบเหมือนเราเอาคัตเตอร์ถางหญ้าพี่
ครับ
โอ้โหมันลำบากมากมันลำบากจริงๆโอ้โหตอนนั้นแต่ตอนนั้นผมโชคดีผมก็ยังมีความโชคดีอยู่ที่ว่า การบินไทยผมขออนุญาตพูดนะว่าการบินไทยเนี่ยเอาตัวผมเนี่ยเอาประวัติผมไปลงในหนังสือสวัสดีที่อยู่ข้างบนเครื่องบิน
ครับ ครับ
เพื่อที่ให้คนช่วยกันระดมทุนให้แล้วก็การบินไทยก็ให้ไมค์มาว่าเราจะบินไปที่ไหนบ้าง
ครับ ครับ
อันนั้นถือว่าผมโชคดีที่มีจุดเริ่มต้นที่ดีเพราะการไปแข่งขันทีนึงเนี่ยผมพูดถึงเรื่องงบประมาณเลยว่าตั๋วเครื่องบินแล้วแต่ระยะทางใกล้ไกลแต่เนี้ยเราได้ตั๋วเครื่องบินแหละ
ครับ
ค่าลงทะเบียน 20,000 ถึง 30,000 ต่อรายการต่อคนเราบิน
ที่จะ qualify เนี่ยนะ
ใช่ครับแล้วไม่มีเงินรางวัลให้กลับมานะไม่มีได้แต่แต้มสะสมมา
ใช่เยอะ ครับ แต่ละประเทศก็ไม่เท่ากันนะครับเรทก็ไม่
แค่
ใช่
เพื่อที่เราจะลงไปลงแข่งเอา
เท่ากันด้วย
ใช่
ranking เฉยๆ
ใช่ครับใช่
2-3 หมื่น
2-3 หมื่นแล้ว ตั๋วเครื่องบินแล้วแต่ระยะทางอีกนะอันนี้พูดถึงความยากลำบากที่จะได้
ครับ
เข้าร่วมแข่งขันพาราลิมปิกเกมอันนี้ไม่พูดถึงตอนซ้อมตอนเก็บตัว
ค่ะ
ตอนซ้อมก่อนเก็บตัวไม่มีอะไรให้เราเลยตอนนั้นยังไม่มีอะไรให้เราเลย
ค่ะ ใช่
ไม่มี
ที่พง
เรา
ใช่
ที่พักอาหาร
พี่ก็
ไม่มี
การกินไม่มีเลย
พี่ก็เคยใช้เงินส่วนตัวด้วย
เราต้องซ้อมเองถ้าเราอยากจะเป็นเลิศมีแค่ห่วง
มีค่ะ
ก็
เวลาที่เก็บตัวแค่6
สมัยก่อน
ต้องไปหาต้องไปหาที่ที่แบบว่าซุกหัวนอนอ่ะ
เดือน อะไรอย่างเงี้ย ใช่นอนใต้สะจันก็มีแต่ก่อน
เพื่อตังค์จะได้เหลือไว้กินไว้ใช้
ครับ อะไรอย่างนั้นเลยโหแบบ
<laughs> สมัยนั้นเป็นอย่างนั้น
สมัยนั้นเป็นอย่างนั้นค่ะ
เราต้องสู้อะไรกันขนาดนั้นเลยกว่าจะมีวันนี้เอาจริงๆอันนี้ก็
ไม่มีที่พักไม่มีศูนย์กีฬาไม่มีอะไรอย่างเงี้ย ใช่
ผมก็ต้องขอบคุณนะรุ่นพี่เก่าๆ
ครับ
อย่างพี่แววพี่หวัดพี่สมชายอะไรเงี้ยผมมาเจอแล้วพวกพี่เขาประสบมาเลยแหละก็คนเริ่มรู้จักมากขึ้นเพราะพวกพี่เขาพยายามก่อนเรา ทำให้ คนทั่วไปได้รับรู้เนี่ยว่าคนพิการไม่ได้เป็นภาระต่อสังคมนะเขาสามารถทำอะไรให้กับสังคมได้ทำชื่อเสียงกับสังคมได้
ไม่ใช่แค่สังคมครับทำชื่อเสียงให้กับประเทศเลยครับ
ใช่เนี่ยพี่มันเป็นจุดเริ่มต้นจริงๆกว่าที่เราจะได้ไปพาราลิมปิกเกมกว่าจะได้ไปเนี่ยพี่บางคนเนี่ยไปมองที่เราประสบความสำเร็จแล้วได้เหรียญทองมาแล้วเอ้ยเขาเก่งนะแต่เขาไม่รู้หรอกระยะทางอ่ะ
กว่าจะไปถึงเนาะ
กว่าจะไปถึงพี่
อุปสรรคมันเยอะแยะมากมายขนาดไหน
ใช่ ใช่ครับสิ่งที่ผมแบบ happy ที่สุดคือตอนที่ผมได้เหรียญทองในการแข่งขันพาราลิมปิกเกมที่กรุงลอนดอนปี 2012ผมมีพอแล้วผมสามารถจะแบ่งปันให้คนอื่นผมทำให้คนพิการมีจุดยืนในสังคมได้แล้วพี่ทำให้รุ่นน้องๆเนี่ยรุ่นหลังๆเนี่ยรุ่นที่จะผลัดไปขึ้นมาใหม่เนี่ยมีลู่ทางมีช่องทางในการที่แบบอุ๊ยเราซ้อมอย่างเดียวนะเราไม่ต้องมาทำอย่างอื่นแล้วนะ
ผมพูดเลยนะ เหมือนไปในถ้ำแล้วไม่มีทางออกอะ
ครับ
รุ่นนี้คือรุ่นแรกที่เริ่มเจาะให้เริ่มมีแสงสว่าง
ครับ
ครับแสงลิบหลี่
แสงลิบหลี่รุ่นนี้เริ่มมาเปิดให้รูใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
<laughs> แต่ก็เป็นแสง ใช่ ใช่สมัยผมเนี่ยพอช่วงที่ผมได้เหรียญเนี่ยก็ยังเป็นความยากลำบากอยู่ ที่แบบยังไม่มีเงินสนับสนุนอะไรนะครับ
ครับ
ก็ยังต้องตระเวนโชว์ตัวเพื่อ หารายได้
ระดมทุนอย่างเงี้ยเหรอ
ระดมทุนมาจ่ายค่าเหรียญตัวเองนะครับ
ถ้าเดี๋ยวจ่ายค่าเหรียญตัวเองแปลว่าอะไรครับ
สมาคมเขาตั้งค่าอัดฉีดไว้ล้านหนึ่งสมัยนั้นฮะ
อ่ะ
แต่ล้านหนึ่งเนี่ยไม่ได้จากกทหรือได้จากหน่วยงานอะไรที่มันแบบเป็นนโยบายหรือเป็นอะไรเป็นงบประมาณหรืออะไรเงี้ยครับแต่เป็นเงินที่เราต้องไปโชว์ตัวแล้วเพื่อได้ ค่าตอบแทนแล้วก็มารวมกันแล้วก็จ่ายทีละคนทีละคน
ตอนนั้นมันยังไม่เป็นตัวหนังสือยังไม่เป็นกฎเกณฑ์ว่าค่าตอบแทนเท่าไหร่เรายังไม่มีเขียนยังไม่มีบรรจุในการกฎระเบียบของการคลังอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ไหม มันยังไม่เป็นระเบียบ เท่าไหร่เท่าไหร่เหมือนสมัยนี้ครับ ครับ แล้วจนคุณจุตินันท์ ภิรมย์ภักดี
คุณนิดหน่อย
ครับคุณนิดหน่อย
ครับ
ครับ
เริ่มเข้ามาสนับสนุนครับอันดับแรกเริ่มมาสนับสนุนแล้วเหมือนช่วยเอาตัวนักกีฬาแบบโฆษณาเหมือน present ให้คน
รู้จักมากขึ้น
รู้จักมากขึ้นครับครับ
ผมขออนุญาตเล่าเรื่องคุณจุตินันท์สักนิดนึงนะฮะเพราะว่า
เล่ามาเลยครับ
ผมอยู่กับกีฬาคนพิการมาก่อนที่ท่านจะเข้ามาดูเนาะก็คือตอนแรกเราก็อย่างที่บอกว่าเราต้องออกไปหาสปอนเซอร์เองอะไรเองเนี่ยยังไม่รู้เลยว่ามีกีฬาคนพิการแต่ตอนนั้นท่านก็เข้ามาตอนปี
ครับ
2548การแข่งขันอาเซียนพาราเกมหรือว่าซีเกมคนปกตินะฮะตอนประเทศฟิลิปปินส์ตอนนั้นท่านเป็นหัวหน้านักกีฬาหัวหน้าคณะนักกีฬาไปแข่งขันท่านก็ไปสนามด้วยนะออกลงพื้นที่ด้วยไม่ใช่แบบเอ้ยส่งตัวแทนไปไม่ท่านจะคลุกคลีกับนักกีฬาท่านจะให้ความสำคัญกับนักกีฬา
ครับ
ดูทุกกีฬา
ผมเชื่อว่าท่านจำชื่อนักกีฬาได้ 90% พอปี
คือ
8 ที่ฟิลิปปินส์เสร็จปุ๊บปี 550 2550 ที่ ซีเกมที่โคราชบ้านเราตอนนั้นท่านนำทัพเองเลย
ครับ
เป็นผู้จัดการทีมเลย
ครับ
เริ่มหาสปอนเซอร์มาให้เรา ก็เป็นเจ้าเหรียญทอง คนกีฬาคนพิการเป็นเจ้าเหรียญทองในการแข่งขันตอนนั้นแล้วก็มาปี 2552 ท่านเริ่มเล็งเห็นปัญหาและอุปสรรคของกีฬาคนพิการว่าคนกีฬาคนพิการเนี่ยต้องการอะไรบ้างก็เลยระดมทุนท่านเป็นผู้กว้างขวาง
ในสังคมเลยแหละ
ในสังคมอยู่แล้วท่านก็ช่วยกันระดมทุนเพราะท่านมองเห็นว่า
ครับ
ทุนเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้นักกีฬาพัฒนาและประสบความสำเร็จได้ ท่านจะไม่มาดูว่าเอ้ยนักกีฬาประสบความสำเร็จดูแต่คนที่ประสบไม่ ท่านดูแลตั้งแต่ราก
เอาทั้งหมด
ครับดูแต่รากหญ้าเลย
หญ้าเลยปูพื้นขึ้นมาเลย
ไม่ใช่ครับ
อุปกรณ์ขาดเหลืออะไรท่านหาให้บอกมาหาให้หาให้เพราะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญที่จะพัฒนาไปสู้กับต่างประเทศได้ตอนนี้นักกีฬามีแค่หน้าที่ซ้อมอย่างเดียวไม่ต้องคิดเรื่องอื่นแล้ว
หน้าที่ซ้อม
ท่านลงมาช่วยเติมเต็มจากที่การกีฬาให้มาการกีฬาให้มา80ขาดอีก20จะครบ100ท่านเสริมให้เต็ม100เอาจากที่มูลนิธิลงมาช่วยเรา
ที่เหลือคือ คุณนิดหน่อยดูแลให้หมด ครับ
นักกีฬาไม่ต้องมีหน้าที่อะไรเลยทุกวันนี้ซ้อมอย่างเดียว
ซึ่งก็ดีก็กลายเป็นว่าเราก็เน้นการฝึกซ้อมเพื่อให้ได้รางวัลกลับมาความภาคภูมิใจกลับมา
ครับ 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 ครับ
ท่านบอกว่าต้องเสมอภาคท่านพยายามให้กีฬาคนพิการกับกีฬาคนปกติเสมอภาคกันท่านก็เลยพยายามผลักดันจนพวกเรามีกำลังใจจนสวัสดิการของด้านเงินรางวัลอ่ะณเวลานี้ดีขึ้นนะคะจาก
ใช่
ที่แบบ 10% ตอนนี้ 60% แล้วค่ะ
ครับ
ในมุมมองผมนะฮะ ผมคิดว่า หลังจากเนี้ย คือ ท่านอ่ะปูไว้หมดแหละ
ครับ
ท่านจากไปเนี่ยผมอยากให้ผู้ใหญ่ที่เหลือเนี่ยอยากให้สืบเจตนารมณ์ท่าน ถ้ามีคน มาสานต่อท่านนะผมว่า ทุกอย่างมันยังคงก้าวหน้า เดินหน้าต่อไป
ผมว่านักกีฬาก็รักท่านแล้วก็เนี่ยอย่างที่สมชายบอกอยากให้คนที่เข้ามาทำเนี่ยท่านได้ปูพื้นฐานหมดแล้วเอาใจเข้ามาทำแล้วก็ตั้งใจทำจริงๆผมว่านักกีฬาทุกคนก็สามารถพัฒนาตัวเองแล้วก็ทำ
ผมและผมก็เชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศก็เป็นกำลังใจให้ขอให้ได้ตามที่อยากได้
ครับ
พูดเลยนะว่าทั้ง3คนที่ถือว่านอกจากจะเป็นตัวแทนนักกีฬาพาราลิมปิกทีมชาติไทยแล้วนะครับยังเป็นตัวแทนของผู้พิการอื่นๆโดยเฉพาะที่ผมพูดตั้งแต่ต้นว่าเป็นฮีโร่ให้กับทุกคนที่ไม่หยุดพยายาม วันนี้มีโอกาสนะครับอยากจะ ฝากข้อคิด อะไรดีๆให้กับแฟนๆรายการที่กำลังชมเราอยู่ไหมครับ
อยากให้แบบการจะทำอะไรก็ตามอย่างเงี้ยค่ะบางอย่างอะสำคัญที่สุดไม่ว่าจะปัญหาอะไรนะสำหรับในตัวของพี่แววนี้อะก็คือจะมองแบบ มองด้านกลับไปหาครอบครัวเลยค่ะก็คือเอาครอบครัวเป็นที่ตั้งแล้วก็ทำให้เรามีพลังขึ้นอย่างเงี้ยค่ะก็เลยก็ฝากถึงว่ามีปัญหาไม่ว่าอะไรก็ตามอย่างเงี้ยก็ลองหันคุยกับครอบครัวไม่ว่าอะไรอะเราคิดว่าครอบครัวรับแล้วก็พร้อมให้อภัยทุกๆด้านอย่างเงี้ยค่ะ
ครับพี่สมชายครับ
อยากให้ สร้างพลังบวกตัวเองเยอะๆคิด ถ้าคิดว่าวันนี้แย่เนี่ย เชื่อเถอะมันยังมีมุมที่คนแย่กว่าเราก็มี อย่าคิดว่าเราแย่แล้วที่สุดแล้วบนโลกนี้ จริงๆมันไม่ใช่หรอกนะครับแค่เรายังไม่เห็นมุมคนที่เขาแย่กว่าเราแค่นั้นเองนะครับ ให้คิดเสมอว่าแย่แค่นี้มันเรื่องจิ๊บจ้อยวันนี้เราแย่เฮ้ยมันจิ๊บจ้อยอะนะครับให้มองเป็น เรื่อง ให้เป็นเม็ดทรายนะครับ แล้วผมก็มีคำประโยคที่ผมใช้บ่อยๆนะครับกับตัวผมทุกวันนี้ผมบอกว่าทุกอย่างเป็นไปได้ถ้าใจอยากจะเป็นนะครับ ว่าผมใช้ประโยคนี้ นะครับ สร้างแรงบวกให้ตัวเอง
คุณลุงครับ
ผมขออนุญาตพูดถึงเรื่องความสำเร็จแล้วกัน ผมเล่นกีฬาปิงปองเนี่ยไม่ใช่แค่วันสองวันแล้วผมไปได้เหรียญทองในการแข่งขันพาราลิมปิกก็ตั้งแต่ที่ผมเล่ามาอุปสรรคและปัญหามันเกิดขึ้นยังไงบ้างกว่าจะประสบความสำเร็จนะฮะ ผมเนี่ยใช้เวลา10 กว่าปีผมไปแข่งครั้งแรกเลยผมก็ตกรอบแรกในการแข่งขันไม่ได้แบบโอ้โหได้เหรียญเลยในครั้งแรกไม่ใช่ แต่เราลุกที่จะขึ้นมาสู้ใหม่ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ย ลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่ตัวเองรักไม่ใช่ต้องเล่นกีฬาคุณถนัดในด้านไหนเนี่ย รักในสิ่งที่ทำแล้วเอาใจลงไปทำรักมันรักมันทำมันซ้ำๆบ่อยๆทำมันซ้ำๆบ่อยๆเนี่ย ไม่ว่าช้าหรือเร็วเนี่ย ประสบความสำเร็จแน่นอนครับเพราะผมลุกแล้วผมลุกขึ้นสู้ต่อ ผมเลยได้เหรียญทองในการแข่งขันพาราลิมปิกเกมครับ
อย่างที่บอกพี่ทั้ง3คือพลังที่ดีมากสำหรับคนทุกคนในสมัยนี้ที่ เจอปัญหาแล้วอยากจะท้อ อยากจะหยุดทำ โทษตัวเองโทษคนอื่นเมื่อไหร่ที่เราท้อเราเหนื่อยเราโทษตัวเอง หันมาดู3คนนี้นะ สิ่งที่เขาเจอ จนกระทั่งเขามายืนอยู่จุดนี้ได้ มันลำบากกว่าที่เราเจอเยอะเป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณทั้ง3ท่านมากๆครับ
เรื่องจริง Night Life